เกมเด้ง แอปค้าง เด้งออกเอง แก้ตามนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาที่โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย เวลาเข้าเล่นเกมนะคะ มันจะชอบเด้งออกจากเกม หรือไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราเข้าเล่นแอปต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งออกเองเนาะ หรือบางกรณีก็อาจจะค้างไปเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตามนี้นะคะ เผื่อจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ อันดับแรกถ้าเราพร้อมแล้ว ให้ไปที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ พอเรามาที่ตัวจัดการไฟล์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขึ้นแบบของน้ำนะ ที่มันมีคำว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ให้ทุกคนแตะไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนสังเกตด้านล่าง จะมีคำว่าล้าง จะมีคำว่าล้าง ให้เรากดแตะไปที่คำว่าล้าง จากนั้นนะคะ รอสักครู่ ทีนี้เราจะเห็นเลยนะ ตัวคำว่าล้างข้อมูลทั้งหมด ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 2 GB เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากดล้างข้อมูลทั้งหมดค่ะ จากนั้นพอล้างข้อมูลเสร็จแล้ว ในตัวนี้เขาก็จะขึ้นว่าล้างข้อมูล 2.80 GB แล้ว ตอนนี้ก็โทรศัพท์ของเรานะคะ พื้นที่กว้างก็เพิ่มเข้ามาเนาะ จากนั้นค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อย ให้เรากดออกนะคะ แล้วก็กดปัดทิ้งเลยได้เลย จากนั้นให้เรามาที่การตั้งค่าค่ะ มาที่การตั้งค่าแล้วกดเลื่อนขึ้น หาคำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาต พอเจอแล้วกดแตะเข้าไป ทีนี้กดไปที่ตัวจัดการแอป และก็มากดที่จุดวงกลม 3 จุด มุมบนขวามือ เลือกหัวข้อจัดเรียงตามขนาด ทีนี้ค่ะ พอเราเลือกหัวข้อจัดเรียงตามขนาดแล้ว เราก็จะเห็นแอปที่กินพื้นที่เรามากที่สุด เพราะฉะนั้นให้เรากดไปที่ TikTok ของน้ำเป็น TikTok นะคะ ที่กินพื้นที่อยู่ตอนนี้ ทีนี้พอเรากดเข้ามาให้เรากดแตะไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดล้างแคช กดแตะออกค่ะทุกคน ทำซ้ำๆแบบเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เลือกเป็นไลน์ไปที่ที่จะเก็บข้อมูลภายในเครื่อง ล้างแคช กดแตะออก แตะออก ไปที่แอปตัวนี้ กดที่จะเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดล้างแคช ทำแบบนี้นะคะ เป็นการเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับโทรศัพท์มือถือของเรา และมันจะช่วยแก้ปัญหาที่โทรศัพท์มือถือของเราชอบค้างและก็ชอบเด้งออกนะคะ จากเกมเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ